ดูพี่ตีรับจ็อบก็เลยต้อง เชียร์นิดนึงนะคะน้องขวัญแอบอ้วนเบาๆนะคะ
อ๋อ
ก็
หน้ากลมนิด
ฮะ
เพิ่งได้ออกมาบอกใช่ไหมเพิ่งได้ออกมาแจง
นึง อ๋อแต่คนที่อ้วนตอนนี้คือน้องใหม่ดาวิกา
อืม
เหรอ
จริงหน้านางบานมากจริงฉันตกใจว่าน้องใหม่ไม่ได้นะคะ
แต่ตัวผอมหรือเปล่า
น่าจะ
แก้มมันนะเป็นคนมี
อ๋ออ๋อ
น่าน่าจะหมดอายุอะ
แก้มอ่ะ
หมดอายุ
เออเธอเข้าใจปะเออ
เข้าใจ
นม
เป็น
นมหมดอายุไม่ให้
นมไม่หมดนะฮะ
ไม่ใช่เออเอาเธออายุไหมนะเดี๋ยวทำไม่ผิด
เอาเอาลืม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 อ่ะ
คือขวัญเออชอบอ่ะเออเป็นการลงทุนมาก
ส่งไมค์กัน เออ เลิศ
นะคะขวัญก็มาเคลียร์ข่าวก็สรุปเขาเคลียร์กับพี่ตุ๊กตาเรียบร้อยแล้วนะคะก็มีการโทรศัพท์ไปแล้วก็มีคือสรุปแล้วเป็นความเข้าใจผิดคือทางทีมงานยกคือยกคิว
อืม
อ่า
ให้คือเหมือนแบบมันไม่พร้อมฝนตกฝนตกก็เลยยกคิวให้สามวัน
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับน้องขวัญเล่ย
ใช นะคะนางก็บอกว่าจริงๆคือขวัญจะกล้าเหรอพี่ถ้าขวัญแอบไปแล้วขวัญจะเอารูปตัวเองลงทำไมสี่
จริง กำลังจะบอกว่าถ้า
อ๋อ
ธันวา
เราทำความผิดเราคงไม่กล้าแบบว่า
ใช่
ลงอินสตาแกรมหลาซะขนาด
เคลียร์กัน
แต่คือด้วยพี่ตุ๊กตาอาจจะไม่
นั้น
ค่ะ
ทราบหรือเปล่าเนาะ
เออคือการสื่อสารผิดพลาดซึ่งพี่ตุ๊กตาก็ก็มาให้สัมภาษณ์ในสื่อหนึ่งรู้สึกบอกว่าถ้ามันถ้ามันเป็นจริงอย่างที่น้องขวัญพูดนะคะพี่ก็ต้องขอโทษด้วย
อืม อืม
อ๋อ
โอ้คำนี้ซึ้งใจเลยนะคำว่าขอโทษนี่มันเกิดขึ้นได้คือไม่ว่าจะอายุมากกว่าน้อยกว่าถ้าเรา
อืม
ถึงจะเจ้านายจะลูกน้อง่จะอะไรก็เนาะ
ใช ถ้าถ้าถ้ารู้จักแบบคำว่าขอโทษหรือว่าให้อภัยกันนะคะมันก็จะจบคำว่าทิฐิ
อืม
ใช่
บางทีมันก็ทำลายอะไรหลายๆอย่างนะคะอันนี้พูดโดยรวมนะคะข่าวอย่างอื่นด้วยแอนตี้แอนตี้อะไรเงี้ย
ก็เนี่ย พี่ตุ๊กตาเขาเครียดหรือเปล่าเพราะว่ากองละครเรื่องเจ้าสาวสลาตันต้องเป็นจานด่วนที่ต้องรีบออนนะแล้วก็คือคิวดาราแต่ละคนอันนี้ที่สัมภาษณ์มานะคิวดาราแต่ละคนน่ะไม่ได้เลย
ใช่แล้วก็ที่ดับ เออ แน่นอ๋อ
เพราะว่ารับอีเวนต์กันหมดเลยใช่ไหม
ไม่ได้เลย โอ้ยใช่โอ้ย
แล้วอีเวนต์ช่องเจ็ดต่างจังหวัดนะคะวิ่งลอกไม่ได้
อ่า
เอ
เออจริงๆมีสุราษฎร์อะไรตลอดนะคะ
อ อืม
จริงนะคะอ๋อ
อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ไม่สบาย
แต่ก็ยังสวยเซ็กซี่ปอดบวมเหมือนเดิม
อ่ะพูดตามตรงถ้าให้อยู่บ้านพี่คงหง่อมอ่ะจริงๆเพราะว่า
อ่า
อืม
เคยจะพักประมาณสองชั่วโมงหง่อมเลยอ่ะคือ
คือไม่
อืม
รู้สึก
คุ้นไงคือคนที่แบบ
อ๋อก็ ถูๆถ่ายๆไป
ออกข้างนอกตลอดทำงานตลอดพออยู่บ้านแล้วก็เหงาอะหนูว่า
เหงา
อ๋อเหมือนคนที่เคยแรดก็ต้องแรดต่อไปไม่ได้พูดเป็นบทสไปมากเลยอ่ะอ๋อเอาเป็นว่าเราไปดูน้องขวัญเคลียร์นะคะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะอันนี้ข่าวใช่ไหมเอออะไรนะพระบี้อย่าเพิ่งพูดถึงพระบี้ได้ไหมเออ
ค่ะ
ไม่หนูไม่ได้พูดหนูตบมืออย่างงี้
ไอเลยนะคะไปดูขวัญอุสามณีต่อเบรกเลยค่ะ
บาปกรรม
ก็ดีใจนะคะที่ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของน้องค่ะที่น้องให้มาร่วมงานด้วย เพราะว่าน้องก็เป็นศิษย์รุ่นน้องก็อยู่มกรุงเทพเหมือนกันค่ะแล้วก็ <laughs> แล้วก็น้องเขาก็น้องเป็นเด็กที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่เก่งแล้วก็กล้าในในกล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ผลิตภัณฑ์อันนี้ก็อยากให้แบบเป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างหนึ่งแล้วก็ขอให้สนับสนุนน้อง เพราะว่าที่ขวัญฟังเนี่ยคือคุณภาพเขาก็ดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีคุณสมบัติถึงสามตัวด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ใช่ว่าน้องอยู่ๆดีๆน้องอยากได้เงินแล้วน้องมาทำค่ะคือทุกอย่างผ่านผ่านการวิจัยมาแล้ว ผ่านแพทย์เภสัชหรือว่านักวิทยาศาสตร์มาแล้วทั้งนั้นค่ะก็ คือได้คุณภาพดีแล้วก็ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันคือมันก็เป็นอีก product หนึ่งที่เราน่าจะสนับสนุนด้วยกันนะคะ
เห็นว่าน้องอายุยังน้อยด้วย
น้องน้อยมากน้องอายุสิบเก้าเองซึ่งแบบโอเคขวัญอาจจะมาทำงานมาตั้งแต่เด็กๆแต่สิบเก้าขวัญก็คงไม่กล้าที่แบบคิดจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ ถือว่าแบบน้องเขาเป็นเด็กที่อยู่มหาวิทยาลัยมอกรุงเทพไงมหาวิทยาลัยแห่งการสร้างสรรค์ไง เขาก็เลยแบบว่าเขาสร้างเขาสร้างสอนคนมาดี
เขาเป็น entrepreneur ใช่ไหม เป็น entrepreneur
เขาสอนคนมาดีค่ะอืม
เป็น entrepreneur ใช่ไหม
อืม
ฮะ อ่า
อ่ะเข้าเรื่องเลย
ค่ะ
ถามเลยแล้วกันนะคะ
กัน กับพี่ตุ๊กตา
แม่ถ่ายคลิปตลอดตอนนี้
กับพี่ตุ๊กตาอะไรยังไง
ค่ะ
ตาตอนนี้
ครับที่เขาบอกว่าเราแบบหนีกองไปเที่ยว
หนีกองไปเที่ยว
เที่ยวเลย
ก็ก็คือจริงขวัญต้องขออนุญาตนะคะคือขวัญไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือว่าขวัญไม่ได้ออกมาในฐานะเถียงผู้ใหญ่เพราะว่าขวัญเป็นผู้น้อยขวัญเป็นเด็กขวัญเป็นแค่นักแสดงค่ะแต่ว่าสิ่งที่ขวัญได้ได้ทำไปเนี่ยขวัญต้องให้การกระจ่างต่อที่ผ่านมาเนี่ยขวัญพอพอพอลงไอจีปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกขวัญก็ไม่รู้ตัวขวัญก็ให้คำกระจ่างไปกับพี่ตุ๊กตาแล้วค่ะซึ่งพี่ตุ๊กตาก็ก็ขอขอบพระคุณที่พี่ตุ๊กตายังเอ็นดูแล้วก็ยังเมตตาขวัญที่จะรับฟังในเหตุผลที่มันเกิดขึ้นว่าเรื่องจริงๆมันเป็นยังไงค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ขวัญต้องไปพูดในรายการคันปากเนี่ยคือขวัญก็ไม่อยากโดนสังคมประนามขวัญโอ้โห ขวัญก็ไม่อยากโดนสังคมประนามแล้วก็ขวัญอยากชี้แจงในเรื่องข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะว่าว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่า มันมันคือสะเทือนถึงอาชีพของขวัญเพราะว่าขวัญทำงานตรงนี้ขวัญถือว่าขวัญเป็นคนทำงานเต็มตัวค่ะแล้วก็ขวัญไม่มีอะไรสิ่งที่ขวัญเลี้ยงครอบครัวได้คืออาชีพตรงนี้มันคือสิ่งที่ขวัญรักแล้วก็ขวัญไม่มีทางที่จะทำอะไรที่จะทำให้สั่นคลอนกับอาชีพของขวัญแน่นอนค่ะ
อย่างวันนั้นตกลงกันยังไงว่าเออเราแบบจะไปไปกับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคุยกับ
เพราะว่ามัน
ก็
กองยังไง
ก็ปกติค่ะคือนักแสดงหรือว่ากองทุกกองส่วนใหญ่ที่ขวัญร่วมงานด้วยเนี่ยเขาจะทำงานก็คือธุรกิจกองกับนักแสดงหรือว่าผู้จัดการ <coughs> โทษค่ะเขาจะทำงานก็คือผู้จัดเอ่อผู้จัดการกองก็คือธุรกิจกองใช่ไหมคะกับผู้จัดการนักแสดงอย่างของขวัญเนี่ยผู้จัดการคือคุณแม่
อืม
ธุรกิจกองเขาก็ได้มาบอกคุณแม่บอกว่าอาทิตย์นี้แม่ไม่ถ่ายนะผมคืนคิวให้เพราะว่าเหตุผลต่างๆมันไม่ได้ใช่ไหมคะก็ไม่ได้ลงคิวถ่ายแล้วก็ถือว่าช่วงเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันก็เป็นสุดสัปดาห์ที่พี่สาวหนูกลับมาจากต่างประเทศพอดี
อืม อืม
เราก็เลยได้วางแผนกันช่วงนั้นนะคะ ไปไปเที่ยวทะเลด้วยกันใช่ไปพักผ่อนด้วยกันแล้วก็ขวัญไปวันพฤหัสศุกร์ค่ะก็คือคิวของที่ถ่ายที่กองเขาคืนคิวให้ขวัญแล้วแล้วก็วันเสาร์ขวัญเดินทางกลับมาตอน สิบเอ็ดโมงที่สุวรรณภูมิแล้วก็แยกกันกับคือคุณแม่กับพี่สาวเดินทางไปรถส่วนตัวกลับบ้านแต่ของขวัญลงไปข้างล่างขึ้นแท็กซี่ไปมหาวิทยาลัยกรุงเทพต่อแล้วก็วันอาทิตย์ขวัญก็เรียนตามปกติวันเสาร์ขวัญก็เรียนอ่ะ
อืม
แล้วแล้วพอข่าวที่ออกมาแบบพวกพี่ตุ๊กตาโพสต์อย่างเงี้ยเราเราตกใจ
ค่ะ
สะดุ้งนะ
ไหมว่าคิดว่าเป็นเรา
อุ้ยตอนแรกไม่คิดเลยอ่ะ
เออ
ก็อย่างที่ขวัญบอกไปคือกดไลค์ด้วยตอนแรกกดไลค์เลย ตอนแรกโอ๊ยถอดถ้าไม่ทัน ก็คือแบบก็ตอนแรกขวัญไม่ทราบค่ะว่าเป็นขวัญจนกระทั่งแบบ จนกระทั่งคือพี่ๆหลายคนอย่างเงี้ยก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยขวัญก็ อ๋อแล้วขวัญก็จับบทคำว่าพักสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ตุ๊กตาก็ดุว่าแบบสามวันตกงานเลยหนูก็กลัวว่าหนูจะตกงานหนูก็เลยขวัญก็เลยโทรไปคุยกับผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ผู้ใหญ่ในช่องก็เลยให้เบอร์ส่วนตัวพี่ตุ๊กตามา
แสดงว่ามีการโทรคุยกันแล้วกับพี่ตุ๊กตา
ขวัญ ค่ะ
ปรับยังไงปรับ
แต่เขาบอกว่ามัน
ใช่อ่ะมัน
ปรับความเข้าใจกันยังไงแล้วตอนนี้
ผู้ใหญ่ต้องให้เรียกเข้าไปคุยด้วยกัน
มันคือมันคือเรื่องเดือดร้อนเลยนะคะที่ ที่ที่ที่ลงไปอย่างนั้นแล้วก็แสดงว่ามันเกิดมันเกิดการที่พี่ตุ๊กตาเข้าใจขวัญในแง่ทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ได้ปรับความเข้าใจกันยังไงแล้วบ้าง
นี่เครียดมากเลยนะเนี่ยเครียดกว่าขวัญอีก
เขาบอกเขาก็บอกว่าทางผู้ใหญ่ขั้นแบบต้องให้ไปเคลียร์กันเลยโดยด่วนหลังจากมาวันนั้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคลียร์ไปเลยวันนั้นขวัญจัดการด้วยตัวเองค่ะเพราะว่ามันมันขวัญก็ไม่สบายใจอะค่ะที่ผู้ใหญ่จากคนที่เขาเคยเอ็นดูเรากลับกลายมาเป็นเอ่อมองขวัญผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่ได้คุยแล้ว feedback ของพี่ตุ๊กตาเป็นไงบ้างคะหลัง
พี่ตุ๊กตาก็น่ารักดีค่ะพี่ตุ๊กตาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ขวัญพูดอย่างนั้นจริงๆพี่ก็ขอโทษ ก็ก็ก็ขวัญว่าใจกว้างสำหรับผู้ใหญ่นะแล้วก็ให้โอกาสในการที่รับฟังว่าเหตุผลที่แท้จริงมันคืออะไร
บางกระแสบอกว่าเราเป็นคนรับบาปแทนดาราคนอื่นอะไรอย่างงี้
เราอย่าไปมองว่าเป็นการรับบาปค่ะขวัญว่ามองในเจตนาที่เกิดขึ้นดีกว่าว่าของขวัญเนี่ยโดนอะไรแล้วก็เข้าใจในการกระทำของขวัญแล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมากกว่าอย่าไปมองแบบอย่าไปแตกประเด็นอื่นเพราะว่า
อืม
ยังไงคนทำงานอยู่กองถ่ายเดียวกันเราต้องเจอกันอีกนานเราแล้วกองถ่ายเนี่ยมันเป็นเหมือนพี่น้องกันนะคะเราต้องอยู่กันเป็นเดือนเดือนปีๆแล้วกองนี้เนี่ยเป็นกองที่ขวัญผูกพันเราร่วมงานมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ
อืมเอาขวัญเอา
อย่างล่าสุดเหมือน
อ่ะ
เพราะว่า
เอายิงฉุบ
เหมือนแฟนตอนแรกแฟนเขาก็ออกมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเราได้อธิบายให้พี่ตุ๊กตาเป็นยังไงบ้าง
โจมตี
โจมตีอ่าพี่ตุ๊กตาบอกว่าทำไมมาพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่หรอกค่ะขวัญว่าคนเราเข้าใจผิดกันได้ค่ะแล้วก็ กุญแจคีย์มันคือขวัญได้อธิบายไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราก็เข้าใจในตรงกันในในเจตนาของพี่ตุ๊กตาค่ะแล้วก็ในเจตนาของขวัญ
ล่าสุดเหมือนกุญแจซอนก็ออกมาโพสต์ด้วยเหมือนแบบ
ก่อนหน้านั้น
เออเหมือน
ว่าแบบว่าต้องยกกองเพราะคนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขวัญว่าอันนี้ต้องไปถามน้องเขาเองค่ะคือต้องเข้าใจในการทำงานว่าละครเรื่องนี้เรา คือคนละเรื่องกันนะคะ <coughs> คือน้องซอนเนี่ยละครเรื่องวันนี้ที่ขวัญไปถ่ายมาคือเรื่องธิดาพญายมค่ะแล้วก็เรื่องที่เป็นเหตุเกิดเกิดเหตุการณ์ที่เข้าใจผิดกันเนี่ยคือเรื่องเจ้าสาวสลาตันอันนี้ต้องแยกประเด็นกันนะคือเรื่องของน้องซอนเนี่ยขวัญว่า มันเกิดการ การสื่อสารคลาดเคลื่อนมันเป็นสิ่งที่ เป็นปมได้หลาย ๆ อย่างอ่ะคือเลือกละครเรื่องนี้ธิดาพญายมเป็นการถ่ายทำที่ยากมาก เพราะว่าแทบจะทุกซีนเลยเราใช้นักแสดงรวมกันประมาณ สิบเอ็ด คน เพราะฉะนั้น สิบ คน สิบเอ็ด คนจะให้คิวแต่ละคนเนี่ยมาชนกันมาเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่ยาก คนที่ปวดหัวคนเดียวคือธุรกิจกอง เพราะฉะนั้นขวัญว่ามีอะไรเราแบบอย่าคือแค่นี้ค่ะ ธุรกิจกองก็เครียดปวดหัวสมองจะแตกหัวล้านอยู่แล้วทุกวันเนี่ย
งงไหมคะว่าทำไมน้องเขาถึงโพสต์ขึ้นมาแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วคนก็เลยแบบตีความไปเราด้วย
ไม่หรอกค่ะขวัญว่าขวัญว่าน้องเขาก็น้องก็ยังเด็กอะค่ะคือทุกคนสามารถเกิดอารมณ์แล้วก็ Twitter มันคือการที่เราบอกต่อมันคือมันคือการที่แบบว่าเอ้ยเบื่อจังเลยวันนี้หิวข้าวเอ้ยอย่างงู้นเฮ้ยอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นการศึกษาอย่างหนึ่งของน้อง
ได้คุยกับน้องไหมคะว่าน้องหมายถึงใครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หรอกค่ะไม่ไม่เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะคะ
แต่กลัวภาพลักษณ์ของเราคนจะติดภาพว่าเหมือนแบบเราเออ
เบี้ยวงานจริงกอง
ขวัญว่าก็อันเนี้ยค่ะขวัญไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆจากเหมือนเมื่อก่อนอย่างที่ขวัญมีฉายาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือว่าเกิดการเข้าใจผิดเพราะว่าเกิดจากที่ตัวขวัญเองไม่ได้ให้ความกระจ่างตัวขวัญเองไม่ได้ออกมาปกป้องว่าอะไรมันคือยังไงไม่ได้ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะมาปกป้องตัวขวัญเองด้วยด้วยขวัญเองเลยเพราะว่าเพราะว่าด้วยอะไรต่างๆนานาที่ทำให้ขวัญพูดไม่ได้หรือน้ำท่วมปากอะแต่ว่าตอนนี้มันก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ ที่ขวัญอยู่ในภาวะคนทำงานแล้วก็ พยายามรักษาในสิ่งที่มันถูกคือข่าวแบบนี้ออกไปขวัญก็ ไม่มีผู้จัดคนไหนที่อยากร่วมงานทำงานกับนักแสดงที่ไร้คุณภาพไม่มีความรับผิดชอบหรือว่าแบบ ขาดวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้
เหตุการณ์นี้จะทำให้เราเปลี่ยนสังกัดไหมคะ ย้าย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน
ไม่หรอกค่ะไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคือ คือทุกอย่าง <laughs> เนี่ยอยากจะถามข่าวอาชญากรรม <laughs> คือทุกอย่างเข้าใจกันผิดได้แล้วก็สามารถปรับเข้าใจกันถูกได้ค่ะ
อ่ะขอครับแล้วตอนนี้ข้อสรุปที่คุยกับพี่ตุ๊กตากับทางขวัญเองคือข้อตกลงอยู่ตรงไหนยังไงคะ
ก็ข้อตกลงกันก็คือถ้าเกิดพี่ตุ๊กตาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอย่างที่ที่ขวัญพูดจริงๆพี่ตุ๊กตาก็ก็ขอโทษ
อืม
เขาขอโทษขวัญเลย
ซึ่งขวัญก็ซึ่งซึ่งขวัญก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคำพูดที่ขวัญพูดไปทุกคำทุกไดล็อกทุกทุกประโยคทุกคำพูดของขวัญมันคือเรื่องจริงแล้วมันก็ขวัญมั่นใจว่าขวัญทำงานในวงการนี้ขวัญรักอาชีพนี้
อืม
ขวัญศรัทธาแล้วขวัญก็เชื่อมั่นในอาชีพของขวัญขวัญไม่มีทางทำให้อาชีพของขวัญสั่นคลอนเด็ดขาด
แสดงว่าตอนนี้เข้าใจกันแล้วกับพี่
ค่ะใช่
กับน้องซอนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ไม่มีอ่ะ
เคยมองไหมครับว่าสาเหตุมาจากอะไรหรือว่าการสื่อสารไม่ตรงกันระหว่างจัดการกองหรือกับพี่ตุ๊กตาหรือเปล่า
คือจริงๆขวัญเป็นนักแสดงอะค่ะขวัญไม่สามารถมองเข้าไปข้างบนได้ว่าว่า ว่าเหตุมันเกิดจากอะไรเพราะว่าพี่ตุ๊กตา ถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงเหมือนกัน ซึ่งคนที่ขวัญใกล้ชิดจริงๆ คือธุรกิจกอง ซึ่งเขามีความรับผิดชอบ แล้วก็มีภาระหน้าที่ต่อณตรงนั้นโดยตรงอะค่ะ
ต่อไปเราต้องระมัดตัวระมัดระวังตัวเองมากขึ้นไหมครับพี่ขวัญ
เออไม่ละค่ะ แต่ว่าขวัญว่าขวัญจะลง ไอ จี ทุกวันมากกว่าว่า <laughs> วันนี้ขวัญอยู่ที่นี่นะ มันคือเป็นการรายงานตัวไปอีกอย่างนึงคือขวัญว่ามี ไอ จี ก็ดีนะคะ มันปกป้องแล้วก็ป้องกันเราไปในตัวค่ะ
แต่ไม่สะเทือนต่อสังกัดหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ค่ะ ทุกอย่างมีปัญหามันก็มีทางออกมี ขวัญว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ ที่แบบคนเราจะเข้าใจผิดกันนะคะ
ตอนนี้สบายใจขึ้นแล้ว
ใช่ คือขวัญสบายใจคือที่ขวัญได้ได้ให้คำกระจ่างกับพี่พี่ตุ๊กตาไป แล้วก็ให้กับสังคมไปว่าขวัญก็ไม่ได้อยากโดนสังคมประณามว่าแบบทำงานไร้ความรับผิดชอบ ไม่อยากให้ผู้จัด ไม่ศรัทธาในตัวขวัญ ขวัญเข้าใจว่าขวัญเป็นเป็นเด็กช่องถ้าช่องเขาเอ็นดูเราจะเอาเราไปอยู่ค่ายไหนก็ได้ แต่ทุกค่ายก็มีผู้ใหญ่ซึ่งขวัญก็ให้ความเคารพอยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากให้ผู้ใหญ่ทุกท่านศรัทธาแล้วก็เชื่อในตัวขวัญเหมือนเดิมอะ
แอบแอบ
อย่างอย่างบท
เอาก่อนการถามนิดนึง
ถึงบทอะค่ะบทว่าแบบว่ามันยังแบบว่ามาไม่ครบอะไรเงี้ยวันต่อ
อ่า
ค่ะ
วันอะไรเงี้ยคนเลยมองว่าเหมือนพี่ตุ๊กตาแบบแกล้งเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ถึงกับวันต่อวันนะคะ ก็แต่บทก็มาน้อยเราจะถ่ายทำกันได้ค่ะ คือ ก็มันอาจจะไม่ได้ถ่ายทำเยอะเท่ากับว่าตอนละครเราเร่ง on air
อืม
เราก็ถ้าเกิดคิวไหนที่คือจริงๆเหตุผลต่างๆนานาค่ะ ขวัญก็เราก็ไม่สมควรที่เราจะตัดสินใจเรามีหน้าที่เราเป็นนักแสดงเขาให้เราทำอะไรเราก็ทำธุรกิจกองบอกให้ถ่ายเราก็ถ่าย
อืม
เรามีหน้าที่แค่นี้เราเราไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องไปนั่งวิเคราะห์เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้บริหาร อันนี้มันก็เกินหน้าที่ขวัญไป
คือบทเหมือนตอนนี้เราได้วันต่อวันใช่ไหมคะแบบ
อ๋อไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เขาก็ให้เป็นมันเป็นเป็นเป็นตอนเป็นตอน
คือ
ตอนตอน
เป็นตอนมาแต่ว่า ยังก็ก็น้อยไม่ได้แบบมาเต็มหรือว่าในที่แบบอะไรเยอะๆขนาดนั้น
คือหลังจากนี้ขวัญจะมีต้องการไปเคลียร์กับนักแสดงคนอื่นไหมอาจจะเข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่ออก
โอ้ยนักแสดงละครนักแสดงคนอื่นเรารักกันค่ะ
อืมอืม
อย่างกับเกสทุกคนทุกคนจะมีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้กันให้กันฟังหมดอย่าง ก็จะขอพูดไว้เลยนะคะ แบบอย่างที่เอ่อข่าวบอกมาว่าแบบเกสไปวีนกลางกองถ่ายอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบโอ้ยขอพักกองร้อนอะไรอย่างเงี้ยขวัญเป็นพยานได้ว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นค่ะ
อืมเพราะแบบหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วคนในกองไม่ happy หรือเปล่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบทำให้
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
งานช้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
อืม
การทำงานระหว่างคนในกองทีมงานนักแสดงเราทำงานกันอย่างอบอุ่นแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ
อืม
แต่นี้มันก็ทำให้รู้ว่ามีคนรักขวัญเยอะเหมือนกันเพราะว่าเห็นแบบหลายเสียง
ทุกคนก็ก็เชื่อในสิ่งที่ขวัญพูด
คนเชื่อมั่น
เออขวัญต้องคือจริงๆอันนี้ขวัญต้องขอขอบคุณคนไทยนะคะที่ที่ยังแบบ ที่ที่ยังรักแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกแล้วก็ขวัญเชื่อว่าคนไทยเป็นเป็นประเทศที่อบอ้อมอารีเปิดใจในการรับฟังของเหตุและผลนะคะก็ต้องขอบคุณแล้วก็ถึงแม้ว่าแบบจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่ผ่านมาก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวขวัญที่คำพูดขวัญยังมีค่าค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเค
ยืนยันนะคะว่ากับพี่ตุ๊กตานี่ยังสนิทใจไม่เหมือนเดิมปกติ
ค่ะ <laughs> ใช่
โอเค
โอเคขอทานทานขอสกู๊ปด้วย
แค่นี้นางก็จะต่อยแล้วเมื่อกี้นางทำท่าจะต่อย
ขวัญจ๋า เธอบอกว่าเธอจะย้ายสังกัด
Ai, se eu te pego, hein?